ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักบัญชีหลายท่านนะคะสำหรับคนที่ยื่นแบบภาษีผ่านระบบออนไลน์ค่ะ เนื่องจากสรรพากรได้มีการปลดล็อกยื่นแบบเกินกำหนดเวลาให้แล้วนะคะ แบบที่สามารถที่จะยื่นได้ทุกแบบภาษีนะคะ ยกเว้นแบบภพสามสิบแบบยื่นรวม กรณียื่นเพิ่มเติมนะคะ ไม่สามารถที่จะยื่นออนไลน์ได้คำว่าแบบภพสามสิบยื่นรวมก็คือบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่มีสาขา แล้วก็ตัวแบบภงดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสี่ ที่ยื่นผ่านแอปพลิเคชันนะคะ และแบบที่สามารถยื่นเกินกำหนดระยะเวลาได้นะคะ ก็คือแบบที่ยื่นตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะคะ ถึงจะยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบบยื่นเพิ่มเติมได้ค่ะ ทีนี้พอเรายื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ตัวคำนวณเบี้ยปรับเงินเพิ่มตัวนี้ก็คือระบบจะคำนวณให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถยื่นเพิ่มเติมผ่านเน็ตได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปยื่นผ่านเน็ตเพิ่มเติมกันเลยนะคะ วันนี้เราเข้าระบบก่อนนะคะ กรอกเลขผู้เสียภาษีอากรของเราแล้วก็ ระบุรหัสผ่านนะคะ แล้วก็คลิกเข้าระบบค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้ายื่นแบบปกตินะคะอ่าให้ทุกท่านเข้ามาคลิกตรงยื่นแบบตรงนี้ค่ะ ก็คือทุกอย่างอ่ะเหมือนกับการที่เรายื่นแบบปกติเลยค่ะ อ่ะทีนี้เราต้องการยื่นหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเติมนะ มาคลิกหักหน้าที่จ่ายค่ะ เราต้องการยื่นแบบภาษีอะไรอ่ะภงดสามนะคะ หรือว่าแบบภงดห้าสามหรือว่าแบบภงดอื่นๆตามนี้นะคะ แล้วก็สามารถมาคลิกได้เลย แต่ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างยื่นแบบภงดสามเพิ่มเติมนะคะอ่ะก็มาคลิกตรงภงดสามคลิกยื่นแบบตรงนี้ค่ะไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะ ตรงรายละเอียดการยื่นแบบตรงนี้นะคะ เราจะยื่นของเดือนภาษีไหนนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นของ วันที่ สามสิบ กันยานะคะ ซึ่งซึ่งสรรพากรเปิดให้ยื่นวันแรกก็คือ ยี่สิบเก้า กันยาค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยา หกห้า นะคะ เป็นวันที่สองค่ะ เรามายื่นกันเลยนะคะ ตัวนี้จะยื่นของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะอ่ะเวลาเราคลิกเดือนสิงหาตรงนี้นะคะ ก็เราก็จะเห็นว่ายื่นเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเดือนแปดที่ผ่านมาเรามีการยื่นปกติไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นมาให้เลยค่ะว่ายื่นเพิ่มเติมอ่ะทีนี้เลื่อนลงมาเลยค่ะ เราคลิกนำส่งตามมาตราสามเตระสะนะคะ คลิกหน้าถัดไปค่ะ ถึงหน้านี้ค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ แล้วก็ระบุเลขบัตรประชาชน เลขผู้เสียภาษีอากรที่เราหักไว้นะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลของผู้ถูกหักได้เลยค่ะ ทีนี้วันเดือนปีที่จ่ายค่ะอ่ะ เราจ่ายวันที่เท่าไหร่ ตัวนี้จ่ายวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะอ่ะเป็นค่าอะไรนะคะ เราก็คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ดรอปดาวดูนะคะว่าเป็นค่าอะไรอ่ะเราเป็นค่าบริการ ค่ะจำนวนเงินที่จ่ายค่ะ ก็ระบุ ตามตัว ห้าสิบ ทวิได้เลยค่ะ อัตราหักหน้าที่จ่ายอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ค่าบริการนะคะ หัก สามเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขหักหน้าที่จ่าย คลิกตรงหักหน้าที่จ่ายตรงนี้นะคะแต่หากเกิดว่าเราเป็นออกให้ตลอดไปหรือออกให้ครั้งเดียวก็คลิกตามนี้เลยแต่ของตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือหักหน้าที่จ่าย ค่ะ เมื่อคลิกหักหน้าที่จ่ายแล้วก็บันทึกและเพิ่มรายการถัดไปอ่ารายการที่สองเราไม่มีนะคะ เราก็คลิกกลับหน้าหลักตรงนี้ค่ะ ค่ะ พอถึงหน้านี้ทีนี้เราจะทำการชำระภาษีนะคะ แล้วเราก็ไปดูกันว่าระบบคำนวณให้เราจริงๆหรือเปล่านะคะเราจะชำระภาษีนะ แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ รายการที่จะชำระแล้วก็คลิกถัดไป ค่ะ ถึงหน้านี้แล้วนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าตัวเงินเพิ่มนะคะ ระบบคำนวณให้อัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือยอดภาษีที่เราต้องชำระนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทตรงนี้นะ คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณจำนวนเดือนที่เกินก็คือคูณหนึ่งเดือน เพราะว่าตัวนี้เป็นภาษีของเดือนสิงหา ซึ่งเราจะต้องนำยื่นไม่เกินวันที่ สิบห้า กันยาของเดือนถัดไป เศษของเดือนนับเป็นหนึ่งเดือนนะคะ ฉะนั้น สิบหก กันยาถึงวันนี้ สามสิบ กันยาก็ไม่ถึงเดือน แต่เศษของเดือนนับเป็นหนึ่งเดือนค่ะ อ่ะ ก็คำนวณให้ อัตโนมัติเลย เห็นไหมล่ะคะว่าก็สะดวกสำหรับพวกเรานะคะ สำหรับนักบัญชีที่ต้องยื่นแบบภาษีกรณีที่มีตกหล่นค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากที่ผู้ประกอบการส่งให้ช้า หรือว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของผู้ยื่นจริงๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็ทำการ อ่ะ เราจะพิมพ์ใบแนบก่อนนะ กดพิมพ์ใบแนบค่ะ หรือว่าเรา หรือว่าเราจะดาวน์โหลดไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือเราก็จะปริ้นออกมาไว้เลยก็ได้นะคะ อ่ะ ตัวนี้ดาวน์โหลดไว้ละ อ่ะ พิมพ์แบบนะคะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย หรือว่าเราจะกดพิมพ์ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งแบบภาษีตรงนี้เราจะต้องพิมพ์เก็บไว้นะคะ พิมพ์เก็บไว้นะคะ เพื่อแนบกับใบเสร็จค่ะ เพื่อเป็นเอกสารข้อมูลตอนที่เราปิดงบการเงินประจำเดือน หรือปิดงบเงินงบการเงินประจำปีนะคะ ซึ่งผู้สอบบัญชีจะต้องตรวจสอบเอกสารเหล่านี้นะคะ แม้กระทั่งนักบัญชีตอนปิดงบประจำเดือนนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะว่าเราบันทึกไว้เรานำส่งครบไหมหรือว่าบันทึกครบถ้วนไหม เพื่อเป็นเอกสารสำหรับการตรวจสอบนะคะต่อไปนะคะเราแบ็กกลับมาหน้าเดิมนะ ทีนี้เราก็จะทำรายการตกลงยื่นแบบเลยนะคะ หรือเราอาจจะบันทึกร่างไว้ก็ได้เผื่อมีรายการเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าระบบมาแล้วก็มาคลิกตรง บันทึกร่างแล้วก็เพิ่มเติมหรือว่า แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะแต่ตัวนี้เรามีรายการเดียวแล้วก็จะตกลงยื่นแบบเลยนะคะ เราก็คลิกตกลงยื่นแบบค่ะ ก็จะขึ้นแบบภงดสามขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เรายืนยันยื่นแบบไหมอ่ะโอเค เรายืนยันนะคะ เพราะว่าเรามีรายการเดียวกดยืนยันยื่นแบบเลยค่ะ กดยืนยันยื่นแบบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ยื่นแบบแสดงรายการภาษีหักในที่จ่ายภงดสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเลขที่อ้างอิงรอการชำระเงินค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำการชำระเงินเลยอ่ะเลื่อนลงมาด้านล่างอ๋อมี เพิ่มเติมขึ้นมาแบบสอบถามความพึงพอใจในการใช้บริการยื่นแบบอ่าตัวนี้นะคะอ่าเราก็พอใจอ่าแล้วก็คลิกให้คะแนนกับกรมได้เลยนะคะอ่านี้เราแฮปปี้นะ เพราะว่าเราสามารถยื่นแบบได้ซึ่งประหยัดเวลานะคะ ส่งความเห็นซะหน่อยนะคะ ต่อไปแล้วก็กดชำระภาษีนะคะ อาจจะเห็นว่าสรรพากรก็มีแบบเตือนเราตลอดเลยนะ เผื่อเราลืมปริ้นเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีขึ้นมาอีกว่าอ่ะพิมพ์แบบเพื่อตรวจสอบนะคะอ่ะถ้าเราไม่ได้พิมพ์เมื่อกี้นะ เราก็มากดพิมพ์ตรงนี้ได้ แต่เราพิมพ์ไปแล้วกดชำระภาษีได้เลยค่ะ คลิกชำระภาษีค่ะ ขึ้นมาหน้านี้นะคะ ถึงช่องทางการชำระเงินนะคะ เราจะจ่ายช่องทางไหนตามที่เราสะดวกได้เลยอ่ะ คิว อาร์ code ไหมอ่ะถ้า คิว อาร์ code เราก็สแกนจ่ายได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่จ่าย คิว อาร์ code นะคะ เราก็ credit card ค่ะ เราสะดวกแบงค์ไหน มีบัตรเครดิตแบงค์ไหนนะคะ สี่แบงค์นี้เราก็สแกนจ่ายได้เลยนะคะ มีกรุงเทพกสิกรทหารไทย ไทยพาณิชย์ หรือเราจะชำระวิธีช่องทางอื่นนะคะ ตัวนี้เราก็ปริ้นให้กับผู้ประกอบการนะคะ ทำการนำไปชำระนะคะ ก็จะชำระได้หลายช่องทางนะคะ ทั้งที่ธนาคารตามที่กำหนดนี้นะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้นะคะ ก็หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ code จ่ายได้ หรือสแกนบาร์โค้ดจ่ายได้นะคะค่ะสำหรับการยื่นแบบเกินกำหนดระยะเวลายื่นแบบเพิ่มเติมนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณกรมสรรพากรนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ทำบัญชีให้กับนักบัญชีนะคะ ให้กับผู้ประกอบการ สามารถที่จะยื่นแบบผ่านระบบออนไลน์ ยื่นเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นความสะดวกในการทำงานมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับ อี พี นี้มีเท่านี้ค่ะ เจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ